สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ภาพามาลุยเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะ งานนี้มาเก็บสตรอเบอรี่ใส่ กระโปรงเนี่ยมันจะ แล้วป่าบ้านพี่ภามันมันรกมากเลยนะคะ จะจะได้แผลกลับไปหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเนี่ย เพื่อนๆดูสิคะ คือ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ พี่ภาไม่ได้ ดูแลเขานะคะ ก็ ลูกไหนที่เขาไม่เต็มที่นะคะ ก็ให้นกให้หนูทานไปละกันนะคะ แบ่งๆกันไปนะคะ เมื่อกี้ก็ เข้ามานกก็บินออกไปหลายตัวนะคะ เข้ามา เขาก็กินนะคะ ลูกแดงๆนะคะ นกตัวสีดำๆนะคะ ปีนี้โบกเต็มที่เลยนะคะ ทุกคนพี่ภาไม่ได้ ไม่ได้ดูแลเขาเท่าที่ควร นะคะ ตามที่เราสมควรจะทำ มัวแต่ไปทำ YouTube นะคะ <coughs> แต่ก็ก็คุ้มนะคะ พี่ภาทำ YouTube ก็ก็คุ้ม เราอย่าไปพูดเรื่องเงินเรื่องทองเลยค่ะ เราพูดเรื่องที่ว่าเราทำให้เราได้พบเจอเจอกับคนดีๆนะคะ
What, is she going straight up at school?
พบเจอเพื่อนฝูงที่ดีนะคะ พบเจอ ลูกๆนะคะ ลูกๆที่ ที่น่ารักนะคะ แค่นี้ก็ความสุขแล้วล่ะค่ะ เรื่องอื่นเราก็ต้องแยกแยะ มันก็ต้อง มีตามมาเป็นธรรมดานะคะทุกคน แต่เราต้องแยกแยะใช่ไหมคะ แล้วก็ เข้มแข็ง นะคะ ในวงการ เอ่อ YouTube นี่ก็คล้ายๆวงการของ ของพวก เอ่อ อย่า อย่าให้พี่ภาพูด มายานะคะ เป็น เอ่อ เหมือนกับ มายาเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้ง ดีเลวเราก็เลือกเอานะคะ ทุกคนอย่าไปคิดว่า เออทำตรงนี้แล้ว เจอสิ่งไม่ดีแล้วก็สลัดทิ้งหมด <coughs> ไม่ได้นะคะ อย่าคิดรวมนะคะ มีดี แล้วก็พยายามคิดนะคะ มีดี ก็มีไม่ดีนะคะ มี มีเลวก็ต้องมีดีนะคะ ทุกคน อ่า เราก็เลือกเอานะคะอะไรที่ ที่มันทำให้เรามีความสุขมีความสบายใจพี่ภาก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ภาเหนื่อยเดี๋ยวพี่ภามอง มองไม่เห็น นะคะพิมพ์ไม่ถูกแค่นี้ก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วนะคะก็จะเลิกไปนะคะแต่ตอนนี้ก็ขอฝาก ฝาก ความทรงจำนะคะ ความนึกคิด แล้วก็ ประสบการณ์ หลายๆอย่างให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะให้ ให้เพื่อนๆได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนใครนะคะอาจจะไม่เหมือนใครแล้วก็ ก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ กล้องอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่นะคะเวลาพี่ภามาอยู่กลางแดดเนี่ยพี่ภาไม่สามารถเห็น เห็นหน้ากล้องนะคะทุกคน ก็เลย ยังไงคะเห็นไหมคะเขาก็มาแอบอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหมคะ ลูกแดงๆตัวพี่ภาเองนะไม่ ไม่เห็นหน้ากล้องนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นเพราะว่าแดด แดดแรงมากค่ะ บางคนก็ถึงกับ ร้องไห้น้ำตาไหลนะคะส่วนมากเวลาที่พี่ภาจะร้องไห้นะคะพี่ภาจะร้องไห้ด้วยความ ปิติยินดีนะคะ ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องมีปัญหาอะไรนะคะ ให้รีให้ให้เราใช้ วิจารณ วิจารณญาณ คิดอยู่กับตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อแล้วค่อย แล้วค่อยตัดสินใจ เพื่อนๆเห็นไหมเนาะ พี่ภาน่ะ เลือกแล้วนะคะเลือกที่จะคิด ในสิ่งในสิ่งที่ ตัวเองคิดว่า ทำให้พี่ภามีความสุข พี่ภาก็พอแล้วนะคะไม่ได้ที่ทำนี่ไม่ได้หวัง โอ้ยเงินทองจะไหลมาเทมาอะไร ถ้ามันได้ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะทุกคนถ้ามันไม่ได้ อืม ถ้ามันไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพี่ภาน่ะ ได้แล้วนะคะได้เพื่อน โอ้ยเพื่อนๆค่ะดูดูเข้ามาซ่อนอยู่ ได้เพื่อนที่ดีได้มิตรดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พวกเด็กๆ หรือจะเป็น เพื่อนๆ เอ่อ น้องๆนะคะ หรือว่าพี่ๆนะคะ พี่ภาก็ แค่นี้พี่ภาก็ดีใจแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะนั่งอยู่คนเดียว เหงาหงอยอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน คนอื่นเขามี ญาติพี่น้องที่จะคุยด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ก็โอเค แต่ญาติพี่น้องพี่ภานะเขายัง ต้องทำมาหากิน แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนสวน เขาก็ไม่ค่อยจะมีเวลามานั่งคุยกับพี่ภานะคะ ดู เพื่อนๆค่ะ <laughs> พี่ภาไม่รู้จะว่าไงนะคะ แล้วก็ถือกล้องนี้ก็เริ่มเมื่อยมือแล้วนะคะ ถือกล้องมือเดียวเนี่ย ให้เพื่อนๆจ้องตรงนู้นไปก่อนเนาะ พี่ภาขอเก็บตรงนี้ก่อน มันมันเริ่มมันเริ่มมีลูกดีไม่ดีมั่งแล้วนะคะ เพราะว่า มันเจอฝนค่ะ เจอฝนไป ไอ้ยะ คุณสามีเอา เอามาให้ถึงในป่าเลยนะคะ Thank you darling.
Wait till you try it first.
โอ้ เอาตามมาให้ถึงในป่าเลยนะคะ
They want you to taste the onion.
ไม่อร่อย
Not great, is it?
<laughs> No.
Don't any more?
No ค่ะ
No. Yeah.
Did you? พี่ภาซื้อของใหม่ๆมาให้ คุณสามีทาน อบไปแล้วก็เดินหนีออกมา เขาเอาตามออกมาให้ชิมในถึงในป่าเลยค่ะ ติดคอแน่เลย พี่ภาเอาไปดองไม่รู้จะใช้ได้ไหม เอาไปดองเก็บไว้นะคะ กินสดๆก็อร่อยนะคะทุกคน เอาแล้วมาทำไมตรงนี้ ดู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 เขาทำ ดูเขาทำนะคะ ดูเขาทำ เห็นไหมคะ อืม จำนกตัวที่พี่ภาช่วยได้ไหมคะ เขายังอยู่แถวนี้แล้วค่ะ วนไปเวียนมาอยู่นี่แล้วค่ะ จำได้เพราะอะไรครับ ปีกเขาปีกเขาห้อยๆข้างหนึ่ง นะคะ เหมือนขนจะหลุดไม่หลุดเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่จ๋า coffee เอาค่ะ เอา yes just wrap them inside เหรอ ถามทำกาแฟให้แม่ค่ะ เอาสักหน่อยนะคะ เอาสักหน่อยกาแฟ น้องหนึ่ง น้องหนึ่งได้ยินเนี่ยแบบแม่ นะคะ น้องหนึ่งเนี่ยเป็น ลูกที่น่ารักของพี่ภามากเลยนะคะ คอย คอยมองดูพี่ภาอยู่เสมอนะคะ คอย สังเกตสังกานะคะ เป็นช่างสังเกตเหลือเกินนะคะ สังเกตสังกาว่า แม่ อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ นี่ก็ต้องขอชมเชยเขา ตั้งตั้งแต่แรกๆที่พี่ภาทำคลิปใหม่ๆ พี่ภาก็จะปวดหัวอยู่เรื่อยๆ เขาก็จะ มีนู่นมีนี่มาแนะนำเราก็รู้สึกดีนะคะ มี นะคะ น้องๆคอยเป็นห่วงและตอนนี้ก็ ก็มีเพิ่มมาหลายคนนะคะ ที่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นน้องฝนจะเป็น น้อง สมพงษ์นะคะ สมพงษ์เนี่ยอยากรู้จังเลยว่าสมพงษ์เป็นคนเล่นเองหรือ หรือลูกแฟนเป็นคนเล่น เพราะแกอ่อนหวานน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนมัน นะคะมันมันได้ความรู้สึกที่ว่าน่ารักน่ารักอ่ะ นะคะ พี่ภาก็ขอโทษนะคะมาเอ่ยถึงในนี้ส่วนส่วนลูกฝนนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับผู้หญิงแต่ผู้หญิง แกร่งๆหน่อยนึงนะคะก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งหน่อยนึงนะคะตาม ตามสายตาที่พี่ภามองนะคะ ก็ตามสายตาที่พี่ภามองตามเวลาเขาพิมพ์เวลาเขาอะไรนะคะ น้องก็จะเป็นคนที่ แกร่งหน่อยอ่าเหมือนกับเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ นี่ในตามความรู้สึกนะคะส่วนลูกเอก็จะเป็นคนที่อ่อนหวานนะคะเป็น เพราะว่าน้องเกิดมาเป็นคุณครูนะคะก็เลยมีความอ่อนหวานอยู่ในตัว นะคะ เห็นไหมคะพี่ภาน่ะ ขอโทษนะคะถ้ามอง ถ้ามองไปแล้วแล้วไม่เห็นในสิ่งที่ <laughs> เพราะว่าพี่ภาถือไปถือมาแล้วพี่ภาเมื่อยค่ะเมื่อยมือแล้วก็เลย พักมือหน่อยนึงนะคะ เพราะเวลาก้มๆด้วยอะไรด้วยเมื่อวานนี้พี่ภาปวดหลังต้องทานยานะ ดูเพื่อนๆอันนี้อันนี้คือต้น ต้นผักบุ้งของฝรั่งนะคะ ที่ที่เขาออกมาตอนเขาออกใหม่ๆนะคะ เขาจะมาออกมาเหมือนแล้วรสชาติเขาจะเหมือนผักบุ้งนะคะ ก็เลยเขาก็เลยเรียกผักบุ้ง แต่มันไม่ได้เป็นเคลียเป็นอะไรนะคะ ดูดูนะคะ ทุกคน ก็พี่ภาก็เอามาปลูกไว้สองต้นนะคะ แล้วก็ไปปลูกขยายออกไปปลูกตรงนู้นอีกนะคะ ว่าจะกลับแล้วหันไปหันมาเจออีกแล้ว นี่เห็นไหมคะ ลูกแดงๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะคะ วางตะกร้าก่อนนะคะ ทุกคนจะได้มองเห็นกับพี่ภาเด้อ พี่ภาก็เลือกที่จะ หาความสุขตรงนี้นะคะ คือไม่ยอม ในบั้นปลายชีวิตของพี่ภานะพี่ภาก็จะเลือกเอาความสุขที่ว่า พบเจอในสิ่งที่ที่ดีๆนะคะ สิ่ง สิ่งที่ไม่ดี เราก็มองผ่านไป <coughs> ในเมื่อเขา มันก็มีบ้างแหละค่ะ คนประสงค์ดีประสงค์ไม่ดีนะคะ แต่เราก็เลือกที่จะมองผ่านไปนะคะ ทุกคน เราจะเก็บมาไว้ทำไม ใช่ไหมคะ อะไรที่ทำให้เรามีความสุข เราก็เก็บเอาไว้นะคะ ขอโทษนะคะ ถือ ถือกล้องเข้าป่านะมันต้องมีคนมายืน ส่งให้นะมันถึงจะดีนี่นี่พี่ภาถือไปมือนึง แล้วก็เก็บไปมือนึง ดูดู ดูนะทุกคน นู่นเขาไหลออกไปอยู่ข้างนอกนู่นก็มีนะคะ อันนี้พี่ภาเก็บไปวันนี้เขายังไม่สุกทั้งหมดนะคะ แต่พรุ่งนี้เช้าก็สุกแล้วค่ะ พี่ภาจะเก็บเอาเอาควันเข้าไปด้วยนะคะ อย่างนี้ นะคะ อย่างนี้เขาก็จะพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะแดงหมดเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ้อมเก็บ อันนี้มันออกไปอยู่ข้างนอกดูสิคะ มันจะเป็น อะไรที่ปลูกง่ายที่นี่มากนะคะ แล้วก็เขาก็จะลามไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน พี่ภาน่ะเลยต้อง ขุดเขาออกมาไว้ตรงนี้นะคะ <coughs> อันนี้ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ดูสิคะ ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเราเราไปตำหนิเขาไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มาดู อันนี้ก็มีคนมาขโมยกินแล้วเนี่ย ปล่อยไว้เลยนะคะ ให้เขาได้ทาน แบ่งนกแบ่งหนูแบ่ง มีนะคะ หนูก็มีนะคะที่นี่ พี่ภาเจออยู่นะคะ ดูอันนี้มาไม่ทันนะคะ ดูเรามาไม่ทันนะคะ ทุกคน แห้งแล้วนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะ สตรอเบอรี่แม่มัวแต่ มันมันมันสุกทุกวันนะคะ แล้ว แล้วพอมันมีเยอะๆ พี่ภาก็ไปซื้อมาจากตลาดด้วย มันก็เลย ไม่มีคนช่วยพี่ภาทานนะคะทุกคน มันก็เลย ก้มไม่ไหวค่ะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ขยับแรงๆ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ เมื่อยมือ เออพอเราถือไปดูอันนี้ก็ไม่ทันนะคะ ทุกคนดูนะคะ เออ อันนี้ก็ไว้ให้ อันนี้ยังดีอยู่นะคะ อันนี้พี่ภาก็จะเอาไปนะคะ ส่วนอันนี้ นี่ดีอยู่ไหม อันนี้ก็เป็นช้ำๆแล้ว เอาไว้ให้นกให้หนู ดีกว่านะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ โดน นะคะ ดูดูดูอันนี้ อันนี้เราต้องเก็บไปค่ะ เดี๋ยวก็ให้เขาไปสุกในตะกร้านะคะ ให้เขาไปสุก เดี๋ยวพี่ภาเอาไปแล้วพี่ภายังไม่ทานนะคะ พี่ภาจะ เอาไปไว้ในตะกร้าคืนหนึ่งค่ะทุกคน อุ๊ยติดผม ลูกสาวก็ไม่กล้าเข้ามานะคะ น้องน้องนิกแกกลัวแกกลัวพวกแมลง ก็เลยกลายเป็นทั้งบ้าน อันนี้เมื่อก่อนเลี้ยงกระต่ายนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะคะ พี่ภาก็ เห็นไหมคะ ไม่ได้เลี้ยงเขาแล้ว ดู ดูไม่ ไปในป่าตรงไหนนะคะ เจอแต่ฟุตบอล นี่แสดงแกเตะเข้ามาแล้วแกหา แกไม่มาเก็บณตอนที่แกเตะแล้วแกก็ลืม นี่น่าได้เดี๋ยวได้ซื้อ เดี๋ยวได้ซื้อนะคะ จะพาเพื่อนๆกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้เดินผ่าน อุโมงค์หลบภัยมานะคะ พูดจริงๆ อุโมงค์หลบภัยจริงๆ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เมื่อก่อน เห็นไหมคะดอก ดอกองุ่นพี่ภาเยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะนั่นแหละ นั่นแหละดอกองุ่นนะคะ เต็มเลยนะคะกำลังออกเต็มเลยนะคะ เดินออกมาแล้วก็ นี่เพื่อนๆเห็นไหมพอเดินออกมาเราก็ยังเจออยู่นะคะ แต่อาจจะเห็นเงาพี่ภาด้วยนะคะ จุดประสงค์ของพี่ภามาทำ YouTube นะคะ ไม่ใช่มา มามีปัญหากับใครนะคะ ถ้าเกิด ใครคิดอะไรกับพี่ภานะคะ ก็ ก็อย่ามาคิดเลยนะคะ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเองเปล่าๆนะคะ พี่ภาไม่ ไม่ได้มาสร้างศัตรูหรอกค่ะ พี่ภามาหาความสุขใส่ตัวนะคะ มาหาความสุขหาความทรงจำแล้วมาแบ่งความทรงจำให้กับ บางคนที่อยากจะรู้นะคะ แต่ ถึงมีใครมา พูดอะไรยังไงพี่ภาก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรรับฟังได้ทั้งหมดนะคะ แต่เราจะ เก็บไป ไปฟังแล้วคิดให้ปวดหัวน่ะคงจะไม่นะคะ แต่กับคนที่เรารักน่ะคนที่เรารักน่ะเราอาจจะเสียใจบ้างนะคะแต่ก็ ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะคะเราไม่สามารถ ไปบังคับใครได้โอ้ยเพื่อนๆค่ะ คิดว่าจะกลับเลยนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยสวยนะคะเอาไว้ให้ มันมีกระรอกกระรอกมีอะไรด้วยนะคะ ลูกสวยไหมคะ สวยเนาะ โอเคอยู่เนาะ ได้ที่บางบางลูกนี่ก็สุกงอมเลยละค่ะ ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะคะเขาเป็นให้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะพี่ภานะไม่ได้ออกมาดูแลเลย ดู นะคะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วก็ลูกอันนี้ก็เยอะมากเลยนะคะเนี่ย อืม เห็นนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่ภาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ